สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บอยโมเดลซิ่ง Thailand นะครับวันนี้ก็อยู่เช่นเคยนะครับบอยโมเดลนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวอีกคันนึงนะครับเจ้าเดียวกันกับคันคลิปที่แล้วนะครับลูกค้าสั่งมา2คันนะครับสำหรับ หัวลากนะครับดัมสองเพลากระบะมีเนียมนะครับอันนี้ จะมารีวิวตัวแม่ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็งาน ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้จะเป็น isuzu นะครับ360 King of Truck นะครับตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้แปลงหน้านะตามแบบลูกค้าเลย ก็จะมี รีวิวที่สุดเลยคือหัวก็จะเป็นพาสบูดนะครับตัวนี้ ทำสีน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินอมฟ้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มีรถผ่าน <laughs> พอดี ถ่ายข้างถนนนะครับรถเยอะ รถดินวิ่งผ่านกันนะครับ อ่ะมารีวิวต่อนะครับหัวตัวนี้เป็นหัว อีซูนะครับเป็นหัวพาสบูดนะครับอีซูเป็นหัวทำจากพาสบูดนะครับแล้วก็ ที่จะมีกระจกนี่ก็งานพลาสติกงานเรซินเป็น 3D นะครับงานเรซินนะครับกระจกตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟบนหลังคาตัวนี้ไฟตัวนี้เป็น งาน เรซินเป็น 3D นะครับแล้วก็ บันไดข้างหัวตัวนี้เป็นพลาสติกเป็น 3D แล้วก็ตะแกรงบนหัวนี่ก็พลาสติกเป็น 3D นะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็เป็นพลาสติกเป็น 3D เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงานเรซินนะครับกระจังหน้าตัวนี้จะงานเรซินเป็น 3D นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ท่อหรือว่าท่อที่พักท่อแล้วก็อะไรตะแกรงกันความร้อนนะครับตัวนี้เป็นงานพลาสติกเป็น 3D ทั้งหมด พลาสติกเป็น 3D ทั้งหมดเลยครับตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีถังลม แบตเตอรี่นะครับ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้ มือจับตรงนี้ก็จะเป็น งานเรซินพิมพ์ 3D นะครับเรซินพิมพ์ 3D นะฮะแล้วก็ดุมตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเป็น 3D นะครับ โอ้โห เสียงไก่ขัน อุ้ย รำคาญจริงเลยไก่ที่บ้าน พอดีพ่อเลี้ยงไก่ไว้นะครับ ก็เลย ขนาด เที่ยงบ่ายแล้วมันยังขันอยู่เลยไม่รู้ว่าขันอะไรของมัน มีเสียงรบกวนได้ขออภัยนะครับไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะโฟกัสที่ผมนะครับ นะครับตัวแม่ก็ประมาณนี้นะครับ ติดบังฝุ่นให้เป็นบังฝุ่นทางร้านนะครับทางอู่ต่อโมเดลนะครับ เอามารีวิวกันต่อนะครับสำหรับตัว ลูกนะครับอุ้ย สำหรับตัวลูก ตัวลูกก็จะเป็น กระบะจะเป็น พาร์ทวูดนะครับ2 มิลประกบกัน2แผ่นนะครับแล้วก็ ตะแกรงบันไดขึ้นหัวพลาสติกเป็น 3D นะครับแล้วก็ โล่เกวียนตัวนี้ก็เป็นงานเรซินเป็น 3D แล้วก็ บังโคลนก็จะเป็นพลาสติกเป็น 3D เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แล้วก็ช่วงล่าง เป็นเรซินเป็นพลาสติกอย่าว่าเรซินเนี่ยเป็นพลาสติกเป็น 3D นะครับแล้วก็อัพกระบอกเกลียวให้นะครับเห็นไหม ตัวนี้อัพกระบอกเกลียวให้นะครับอัพกระบอกเกลียวแล้วนะครับลูกค้าสั่งแบบอัพกระบอกเกลียวมานะครับแล้วก็ ท้ายก็จะเป็นไฟนะครับเหมือนคันเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คันฮีโน่นะครับก็เป็นไฟ L ไฟ L ครับ ไฟยื่นนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดลายให้ตรงท้ายนะครับแล้วก็เป็นมะขุนให้ นะครับคันนี้เดี๋ยว อัพกระบอกเกลียวแล้วนะครับเดี๋ยวยกน้ำให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเท้าช้างหมุนนะครับ หมุนแล้วมันจะลงนะครับหมุนลงหมุนขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับสำหรับคันนี้ เพราะว่าคันนี้ก็ตามแบบลูกค้าเหมือนกันลูกค้าสั่งมา2คันนะครับ มีฮีโน่คันหนึ่งแล้วก็อีซูคันหนึ่ง ไอ้ตาแกะแบบมาเลยลายตัวนี้ก็เป็นลายอู่สุนชัยเหมือนกันนะครับรุ่นแรกๆนะครับที่เป็นลายลักษณะแบบนี้นะครับ คันฮีโน่คลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับเป็นลาย ผมวาดแบบตามลายลูกค้าผมให้ลูกค้าถ่ายลายตรงๆนะครับแล้วผมก็จะไปรับใน Illustrator นะครับแล้วก็ พิมพ์เป็นพลาสติกออกมาพิมพ์เป็นสติกเกอร์ออกมาโอ้หัวสมองเบลอร์ ครับร้อนๆหน่อยตรงนี้ เป็นสติกเกอร์นะครับลายสติกเกอร์นะครับผมปริ้นออกมาเป็นเขียนแบบด้วย Illustrator นะครับแล้วก็ปริ้นออกมาแปะนะครับแล้วก็ทำสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสีผสมนะครับน้ำเงินมุก มันเป็นน้ำเงินมุกน้ำเงินนะครับน้ำเงินมุกน้ำเงินนะน้ำเงินเป็นเกล็ดมุกนั่นแหละแต่เป็นมุกน้ำเงิน แต่นี้ผมผสมสองสีก็คือผมเอาสีฟ้า ประกายผสมกับน้ำเงินแก้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะสีแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเลยมันจะออกน้ำเงินเข้มไปเลยมันจะคนละแบบรถลูกค้าเพราะลูกค้าออกสีประมาณนี้นะครับผมก็ผสมสีให้ใช้กาพ่นนะครับแล้วก็เคลือบเงา 2K ให้เลย นะครับสำหรับคันนี้ รถหลังจากนี้ผมจะเคลือบเงา 2K ทั้งหมดนะครับงานจะเงาวิ้งมากนะครับดูจากลักษณะ กระจกตรงนะครับเงาวิ้งมาก เงาแบบเงาส่องกระจกได้เลยครับ เพราะเป็นงาน 2K แล้วก็มันจะทนต่อ สภาพแวดล้อมด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำไม่ต้องไปเล่นอะไรลุยๆขนาดใส่ดินใส่อะไรเล่นอย่างนั้นหรอกครับเราเน้นโชว์เน้นอะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เล่นวิ่งในบ้านสวยๆหรือใส่ดิน เวลาใส่ดินสำหรับอัพกระบอกเกลียวครับแนะนำให้ใส่ท้ายๆนะครับเพราะว่ากระบอกมันจะอยู่ตรงท้ายๆถ้าไปใส่ข้างหน้ามัน จะกินแรงกระบอกเกลียวนะครับมัน ไม่ได้นะครับแนะนำให้ใส่ท้ายๆแล้วก็ ยกดัมนะครับ เดี๋ยวมารีวิว มายกดัมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาแนะนำการเล่นกันแล้วก็ยกดัมให้ดูนะครับขั้นตอนแรกก็เปิดที่รีโมทก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็เปิดที่ตัวรถนะครับ จับสัญญาณดังติ๊ดๆแล้วก็เล่นได้เลยครับสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทเครื่อง นะครับ แล้วซ้ายและขวานะครับ เดินหน้าครับถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ยกดัมก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ อ้าวลืม <laughs> บอกต่อสวิตช์ก่อนไม่ต่อสวิตช์ยกดัมไม่ได้นะ ต่อสวิตช์ แล้วก็ยกดัมนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มยกดัมนะครับ ตอนนี้เอากระบอกเกลียวแล้วนะครับ ก็แค่ตั้งฉากพอครับระดับนี้ ไม่ต้องไปยกมากนะครับแค่นี้ดินก็ไหลลงหมดแล้วนะครับ น้ำลงครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับเล่นง่ายๆนะครับเด็กเล่นได้นะครับ แต่ต้องให้ผู้ใหญ่คุมด้วยนะบางทีเด็กวิ่งไปชนกำแพงก็พังหมดนะครับ พูดถึงสำหรับงานตั้งโชว์ครับ1:20ก็ใหญ่กำลังดีตั้งโชว์กำลังสวยนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนครับ แล้วก็ ปิดรีโมทแล้วก็ปิดที่ตัวรถด้วยครับ งั้นถ้าแบตตัวรถหมดนะ คือแบตตัวนี้เล่นได้ไม่นานนะครับแนะนำบอกเลยว่าไม่นานนะเล่นได้แต่ไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะหาแบตที่แอมเยอะๆนะครับมาจำหน่ายนะครับ อันนี้แอมมันแค่400แอมหรือเปล่า นะครับประมาณ400แอม400มิลลิแอม ครับก็เล่นได้ประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ 4-5 นาทีวิ่งวิ่งวิ่งนะวิ่งวิ่งเรื่อยๆ 4-5 นาที ถ้าไม่ยกดัมใส่ดินยกดัมก็อยู่ประมาณ 4-5 นาทีนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปวิ่งกันนะครับสำหรับวันนี้ผมบอยโมเดลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องบอยโมเดลซิ่ง Thailand ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวรถคันไหนทำเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งมาตอนนี้เยอะมาก นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมบอยโมเดลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ